โอ้โห ดึงดึงดึงเลยครับเนี่ย มาครับผม อยู่กับโอ๋กินแซ่บกินนัวกับผมมื้อนี้ โอ้ย ของแท้เลย เอ็นแก้วมามื้อนี้ กับแจ่วส้ม มื้อนี้จะเอาลองแจ่วส้มเบิ่ง เปื่อยคักว่ะ นี่ วางลงครับ โอ้โห โอ้โห ดึงดึงดึงเลยครับเนี่ย โหระพา ดับคาว โอ้ สุดยอด โอ้ แจ่วส้มก็แซ่บ แซ่บคือกันครับ พัน พัน เนี่ย หยุด โอ้ ขนาดว่ะ เต็มคำนะครับ เปื่อยคักขนาด ดึงๆ ครับผม โอ้ คักขนาด อ้าว เปื่อยดีขนาดเลย บ่ต้องห่วงนะครับ ปกติเอ็นแก้วมันเปื่อยยากเด้ อันนี้รูปเลย เบิ่ง เอามือบิดนี่ขาดปึ๊ดเลย เนี่ย จักสิเปื่อยบ่เปื่อยล่ะ เบิ่งเอาโลด มันสิสุดยอดขนาดไหน แซ่บนัวคือเก่าพี่น้อง อ่อนๆ เกลี้ยงตับ